กระผม นายพลอธิป บุญมา นิสิตชั้นปีที่สอง เอกชีววิทยา หลักสูตรการศึกษาบัณฑิต คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ในโลกนี้มีสิ่งมีชีวิตแปลกๆมากมาย ทั้งที่อยู่บนบกและในน้ำ แล้วเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่า สิ่งมีชีวิตชนิดไหนที่มีรูปร่างคล้ายกับแมงป่อง ถูกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกมวล และมีความสามารถพิเศษในการดำน้ำ จนคนได้นำสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตชนิดนี้มาเป็นต้นแบบในการประดิษฐ์สน็อกเกิล สิ่งมีชีวิตที่ผมพูดถึงก็คือ มวลแมงป่องน้ำ หรือ Water Scorpion นั่นเองครับ Water Scorpion หรือมวลแมงป่องน้ำนะครับ จะมีลักษณะพิเศษก็คือ จะมีท่อสำหรับหายใจ ซึ่งทำให้ Water Scorpion นั้น ไม่จำเป็นต้องขึ้นมาจากน้ำเพื่อที่จะหายใจเพียงเพียงแค่ใช้ท่อนี้โผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำก็จะสามารถหายใจได้แล้วครับ สปีชีส์ที่ผมศึกษานั่นก็คือ Laccotriphes japonensis ซึ่งคำว่า Lacco มาจากคำว่า Lacca ที่แปลว่าบึง ส่วนคำว่า Triphes มาจากคำว่า Triphos ซึ่งแปลว่าประชากร เมื่อรวมกันจะแปลว่าประชากรที่อาศัยอยู่ในบึงนั่นเองครับ ส่วนคำว่า japonensis มีความหมายว่าพบในญี่ปุ่นครับ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับชื่อของ Water Scorpion ในภาษาต่างๆนะครับ โดยในภาษาจีนเราจะเรียก Water Scorpion ว่า เซียชุน อีกครั้งนะครับ เซียชุน ซึ่งคำว่า เซีย จะมีความหมายว่า แมงป่องครับ และคำว่าชุนจะมีความหมายว่า มวลนั่นเองครับ เมื่อรวมกันแล้วจะแปลว่า มวลแมงป่องครับ ส่วนในภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกมวลแมงป่องน้ำว่า ไทโกชิ อีกครั้งนะครับ ไทโกชิ ซึ่งจะแปลว่า เนพิดี ซึ่งหมายถึง Family ของมวลแมงป่องน้ำครับ ส่วนในภาษาเกาหลี เราจะเรียกมวลแมงป่องน้ำว่า จังกุเอบี อีกครั้งนะครับ จังกุเอบี ซึ่งคำว่า จังกุเอบีนะครับ จะมีความหมายว่า อุปกรณ์กันฝนครับ เนื่องจากเจ้ามวลแมงป่องน้ำนะครับ จะมีลักษณะที่ คล้ายกับใส่ชุดกันฝนอยู่นั่นเองครับ สำหรับเพื่อนๆที่ มีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อค้นเพื่อศึกษาข้อมูล ขออภัยครับ ศึกษาข้อมูลที่กระผมได้จัดทำเอาไว้ และนอกจากนี้ ยังจะได้ โปสเตอร์แผ่นนี้ ซึ่งจะมี เอ อาร์ Code ซึ่งสามารถใช้ โปรแกรม VPlayer เพื่อที่จะสแกนได้ครับ สำหรับวันนี้กระผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ